สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง เป็นพิมพ์ กล่องไม้ขีดนะ พิมพ์กล่องไม้ขีด เป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างจะหายากนะ ดูทรงแล้วนี่ไม่น่าจะเจอน้ำขมิ้นแล้วเหลืองใช่ไหมครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้พ่อใหญ่มหาเอาองค์นี้มาพิสูจน์เจาะให้ดูเลยนะว่า น้ำขมิ้นเจอเนี่ยเหลืองนะองค์นี้ให้เพื่อนๆได้ดูนะ ว่าเหลืองตรงไหนนะครับให้เพื่อนๆได้ดู นี่จุดหนึ่งนะครับนี่เพื่อนๆคือขอบเนี่ยท่านหลุดออกไปแล้วนะ คือพ่อใหญ่มหาไม่ได้ตั้งใจคือมวลสารท่านหลุดเนี่ยเพื่อนๆดูขอบนี้นะ ถ้าใครติดตามพ่อใหญ่มหาคลิปก่อนหน้านี้จะรู้นะดูแล้วขนลุกขนพองนะเนี่ย ปูนเปลือกหอยด้านในเขาเนี่ย เขาจะขาวเหมือนสำลีเลยนะ เปลือกด้านนอกก็จะแข็งนะ เพื่อนๆสมเด็จวัดระฆังเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเป็นสองชั้นนะ นี่คือเปลือกด้านใน ปูนเปลือกหอยด้านใน นี่คือเปลือกข้างนอกเห็นไหมครับ สีเขาเป็นแผ่นก็หลุดออกไปนะครับเนี่ย เนื่องจากว่าเอา ของมีคมสะกิดแล้วก็ให้เนื้อหลุดแล้วก็เอาขมิ้นลงเหลืองนะครับองค์นี้ เนี่ยเพื่อนๆดู บางจุดบางเม็ด เรายังเห็นขมิ้นติดอยู่นะครับ เห็นแล้วนะครับนี่คือเม็ดแดง เห็นไหมครับนี่เม็ดแดง เศษอิฐผสมก่อกำแพงนี่คล้ายกับเม็ดหยกนะครับนี่บ่อน้ำตา ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เราจะเห็นเป็น นี่นะครับคล้ายกับเป็น เนี่ยเพื่อนๆดูเม็ดแดงนะ สวยงามไหมครับ นี่คือ เม็ดพระธาตุนะ หินศิลาสิคุณนะครับแต่ว่าเราเรียกว่าเม็ดพระธาตุนะครับนี่เม็ด แดงนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูเม็ดนี้นะครับ อันนี้ดินหลักเมืองนะดินหลักเมือง เขาจะออกสีฟ้านะเรียกว่าดินหลักเมือง อันนี้แหละครับ เรียกว่าก้อนผงพุทธคุณนะ นี่คือด้านข้าง ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ นี่คือเม็ดแดง เนี่ย เพื่อนๆสังเกตดูด้านข้างนะนี่คือมวลสาร นี่เขาจะโยไปด้าน เขาจะโยไปด้านหลังหมดเลยนะครับ ที่เราเห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่ด้านหน้าและด้านหลังเป็นด้านข้างนะครับ พิมพ์กล่องไม้ขีดนี่ด้านข้างก็จะหนานะเพื่อนๆนี่ เนี่ยมวลสาร ครบนะครับ เพื่อนสมาชิกดูองค์เนี้ย ดู อีกรอบนะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่คือพระพักตร์เราเห็นหูลำไรนะนี่คือติ่งหู นี่คือติ่งหูของท่านนะครับในคราบผงแป้งโรยพิมพ์ เราค่อยๆดูนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูเนื้อชั้นนอกนะก็จะฉ่ำ คล้ายกับผงแป้งโรยพิมพ์นะ เนี่ยลักษณะหวายผาซีกเราก็เห็นนะเพื่อนๆนี่ แต่เนื่องจากว่าธรรมชาตินะเนาะ ธรรมชาติเขาปริแยกแตกพอประมาณนะ เนี่ยเพื่อนๆดูลักษณะ ร่องรอยการปริการแตก เป็นประธานเม็ดแดงเม็ดดำนะครับ ด้านในซุ้มระฆังก็ถือว่าสวยงามนะครับ ม้วนหดเข้าไปด้านในหมดนะครับ ดินหลักเมือง นี่คือพระอุระท่านนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบ ใกล้ชิดนะครับ ค่อยๆดูไปค่อยๆศึกษาไปนะครับ เมื่อเราดูด้านข้างเรามาดูด้านหน้านะด้านข้างมุมด้านบนนะครับ เห็นไหมครับเนื้อนี่ฉ่ำเลยทีเดียว อันนี้คือขอบข้างท่านนะเพื่อนสมาชิก อย่าคิดว่าเป็นคำโจทย์หรือว่าเป็นคำถามหรือว่าเป็น สิ่งที่ให้เราดูให้เราเห็นเราเขียนนะไม่ใช่อย่างนั้น หนาแบบนั้นไม่ใช่นะหนาอย่างนี้ก็เป็นหนาแบบพระสมเด็จวัดระฆังนี่แหละ แต่เกินธรรมชาตินิดหน่อยนะ เพื่อนสมาชิกดูได้นะครับ แวบมาแต่ไกลนะครับเม็ดนี้เม็ดทองคำหรือเปล่าครับนี่ เม็ดทองคำ เนี่ยเม็ดทองคำ ดูไปเรื่อยๆนะครับนี่คือด้านข้าง ดูอีกข้างดูอีกมุมนะครับ คล้ายกับเม็ดหยกนะครับนี่ คล้ายกับเม็ดหยกฝังอยู่ในเนื้อพระนะครับ นี่คือสมเด็จวัดระฆังพิมพ์กล่องไม้ขีดนะ เจอน้ำขมิ้นออกมาเหลืองนะครับองค์นี้ ซึ่งพ่อใหญ่มหาเคยจัดทำคลิปไว้แล้วนานแล้วหลายเดือนแล้วเกือบปีแล้วนะคลิปนี้ เพื่อนอยากฟังอยากรู้อยากเห็นองค์ต่อเอามาองค์ต่อ เป็นพระที่สวยงาม เป็นธรรมชาตินะครับเราดู เหมือนมีค่าผงแป้งโรยพิมพ์ เราดูนะครับดูความงาม พระแท้นี่ดูตรงไหนก็งามนะเพื่อนๆองค์นี้ฉ่ำนวลด้วยนะครับองค์นี้ เพื่อนๆดูนะครับ ร่องรอยการ แกะมวลสารออกเป็นแผลกอขมิ้นลง เม็ดแดงเม็ดดำ เม็ดหยกเม็ดเทาครบนะครับองค์นี้ นี่คือด้านข้างนะครับ ด้านข้างมุมด้านบนนะ พ่อใหญ่มหาว่าจะต้องมีสักคนครับที่มีคลิปนี้อยู่ ท่านมองตามท่านสังเกตท่านเอาไปดูเอาไปส่องพระท่านได้เลยนะครับ ดูซุ้มระฆังก็อวบใหญ่นะครับ ดูพระพักตร์ในมีหู มีติ่งหูเลือนลางเล็กน้อยนะครับ ดูพระพักตร์นี้ฉ่ำด้วยคราบน้ำมันตังอิวนะครับ เพื่อนๆดูความฉ่ำของเขานะครับ ฉ่ำมากเลยทีเดียว พระอุระนะครับ เราเห็น ก้อนมวลสารนี่อยู่ด้านในเลยนะครับ ฉ่ำด้วยน้ำมันตังอิว เราดูด้านหลังนะครับที่นี่ดูด้านหลัง ดูด้านหลังบ้างนะครับ ขอบข้างก็ปริแยกเห็นไหมครับนี่ ขอบข้างก็ปริแยก มีบ่อน้ำตา มีเม็ดเหล็กไหลไฟดำ ครบนะครับรอยปูไตก็ชัดเจน เพื่อนๆดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับนี่คือด้านหลังท่านนะครับด้านหลัง เป็นจุดๆเป็นก้อนๆเป็นไตๆเลยนะครับเนี่ยกลับมาดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื้อนี่มวลสารนี่ ลอยเลยนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ เป็นหนึ่งบล็อกที่ เอามวลสารเราลงเป็นโลโก้ของวิทยาลัยแล้วก็ กู้วันเดียวนะครับบายช็อค นี่คือความงามของท่านนะครับ ใส เขียวก้านมะลิแห้งนะศัพท์ พระเรียกว่าเขียวก้านมะลิแห้ง กล้องไปมหาก็ไม่ค่อยดีแล้วนะครับ <laughs> ไม่ถึงหมื่น แต่ถ้าใครอยากดูว่าองค์นี้เหลืองแดงเป็นยังไงพ่อใหญ่มหาเจาะแล้วนะ เจาะพิสูจน์ให้เพื่อนสมาชิกเห็นแล้วว่างก็แวะเข้าไปดูกันนะ เสิร์ชดูได้นะ อยากให้เพื่อนสมาชิกได้ เป็นเทวดาเป็นเทพบุตรเป็นเทพธิดากันเลยนะครับ ถ้าเข้าใจถึงธรรมส่อง สมเด็จเข้าถึงธรรมเนี่ยนะ ดูเม็ดนี้ใสเป็นแก้วเลยนะไม่ได้กล่าวเกินจริงนะอย่างเงี้ยเพื่อนๆ ก็เรียกว่าเม็ดพระธาตุจริงๆเลยนะ เก่าแบบนี้จริงๆเลย เพื่อนๆดู ความงามของท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์แต่ถ้าให้แน่กดคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ ถือว่าเราเป็นกัลยาณมิตรกันแล้วนะครับ ท่านปรารถนาสิ่งใดสิ่งนั้นจงสำเร็จนะครับ สวัสดีครับ